3 4
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมธงชัยเบนซินเล็กครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา first flight นะฮะเจ้า Piper T03 ลำนี้นะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้น ทำไมผมถึงบอกว่า first flight นะครับลำเก่าของผมที่มันได้ตกไปใส่ป่ามันสำปะหลังนะครับรอบนึง ผมได้สร้างตัวลำใหม่ แล้วก็ปีกจะใหญ่ยาวกว่าเดิมครับผมเป็น size big เลยก็ว่าได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะมา first flight นะครับ เดี๋ยวขอทดสอบสนามก่อนนะครับสำหรับเจ้าลำเล็กนะครับ เจ้าน้องเจ้าพี่ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบสนามด้วยเจ้าน้องครับเป็น Piper T04 นะครับ โอเค <coughs> ทดสอบสนามกันเลย ก็ เป็น สนามค้นพบตั้งนานแล้วครับ แต่ ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ท่านผู้ชมที่ชม คลิปพารามอเตอร์บังคับวิทยุ ก่อนไอคลิปที่ผ่านมานะครับ คลิปหลังๆนะครับ ที่ผมได้ลงไป ก็มาเล่นที่นี่แหละครับ ถนนเส้นนี้เลย ห่างจากตัว บ้านก็ประมาณ 8 กิโล ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกครับ โอเค เดี๋ยวเก็บกัน อุปกรณ์ เตรียมพร้อมมา เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะบินทดสอบสนามก่อนด้วย ศิษย์น้อง ถนนเส้นนี้รถไม่ค่อย สัญจรครับผม เป็นถนนที่ ไม่ค่อยมีรถวิ่งครับ พอผมบอกว่าไม่ค่อยมีถนนวิ่งรถมาพอดีครับ โอเคครับ ทดสอบกันเลย ไม่ได้บินนานครับตื่นเต้นหน่อยนึง ได้ ล่ม ลมค่อนข้างที่จะ แรงครับ ก็สำหรับคนชอบลมก็ น่าจะพอดี รู้สึกว่าระบบควบคุมไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> รีโมทไม่ได้ของข้อว่า ศิษย์น้องทดสอบอากาศ ศิษย์น้องบ่รอดนี่ศิษย์พี่นี่มุนอุ้ยปุ้ยเลยเด้นี่ เล่นกล้องไหมครับ เล่นกล้องไหม หน้ารถเด้อเท่า คือบ่ค่อยนิ่งว่ะ เจอลมแล้ว เฮ้ยแผ่นหางสั้นว่ะ แผ่นหางบิดแล้วสมพรเอามาอยู่บ่ใครใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงก่อน เช็คแผ่นหางกัน ดอกแดกดอกแดกเลยมึง ตามลมครับตามลม สู้ลมได้ไม่ได้ อันลมลักษณะนี้บินบ่ได้นี่เคียงไงนี่
หมุนอย่างเดียว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ ชัดป่ะไหน
ใช่ครับ
โอ้ลมแม็ก ลมแห้งว่ะ
อืม
ขวางถนนอีกตั้งหากว่ะ
ปล่อยปล่อย
ต้องลงที่เลย ติดรถ ขวางลมมากขวางถนน ต้องลงพี่ ลงไป นั่นละเออนั่น ไล่นกไล่นก นี่ไล่นกนี่ไล่ ไล่ไล่
พอไรได้พ่อนกอินทรงอีกซี่ เนี่ย
มาแล้วอ่ะ แค่หางดอกแดกดอกแดกนี่ มีไม้เสียบสิบ่ โอเคครับ ลม ถามว่าสำหรับผมนะมันแรงครับผม แต่สำหรับมืออาชีพอาจจะไม่แรงครับ ลำใหญ่นี่มีสิทธิ์ลุ้นครับ มีสิทธิ์ลุ้นเรื่องตกครับ <laughs> เดี๋ยวก็สำหรับคลิปทดสอบสนามนะครับ ด้วยเจ้าน้องนะครับ Piper T04 ลำนี้นะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้นก็ เดี๋ยวทดสอบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเก็บแบตเตอรี่ไว้เลี้ยงวงจรศิษย์ใหญ่นะครับ ศิษย์พี่ใหญ่ Piper T03 ก็โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม <laughs> โอเค ยอดครับ